โอ อมีนาที่ทุกคนรู้จักค่ะ ต้องบอกว่าเขาเป็นอีกหนึ่งคนที่มีผลงานออกมาให้ติดตามกันตลอดค่ะ ผลงานล่าสุดที่จบไปก็คือบทบาทของมินนาในละครแม่เบี้ยทางช่องเจ็ด ซึ่งก็แสดงดีจนแฟนๆเนี่ยแห่ชื่นชมกันเพียบ ต้องบอกว่าเธอนั้นเป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่ปังมากๆค่ะ หัวใจก็ไม่แพ้กัน เพราะว่าล่าสุดนี้เมื่อมีโอกาสได้ออกไปงานอีเวนต์เจ้าตัวก็อัปเดตให้พี่ๆนักข่าวฟังว่าไม่โสดแล้ว เพราะว่าได้พบรักใหม่โดยเริ่มต้นกันกับสาวหล่อนั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นรุ่นน้องอายุห่างกัน เจ็ด ปี พบรักกันที่กองถ่าย โดยอีกฝ่ายเป็นผู้ช่วยผู้กำกับ ก็เข้ามาทำความรู้จักหลังจากตัวเองเป็นโสดได้ประมาณ สอง เดือน และอีกฝ่ายก็ยอมรับว่าชื่นชอบมาก และติดตามไอจีมานานแล้ว เมื่อโสดจึงเข้ามาทำความรู้จัก ซึ่งสาวโมเองก็ต้องบอกว่าความรักครั้งนี้เนี่ยลงตัวสุดๆค่ะ เพราะไม่เคยทะเลาะกัน เรียกได้ว่าค่อนข้างเข้าใจตัวของกันและกันเลยเป็นอย่างดี ซึ่งรักครั้งนี้เนี่ยก็ผ่านด่านของคุณแม่ของเธอมาแล้ว พอได้มีโอกาสเจอคุณแม่แล้วกับสาวหล่อคนดังกล่าวนั้น คนเก่านั้นก็จบกันไปด้วยดีค่ะ ซึ่งยังมีธุรกิจร้านอาหารด้วยกันอยู่ ทำงานด้วยกันได้ ไม่ได้มีปัญหา และยืนยันว่าไม่ได้คบซ้อนหรือ move on ไว แต่เข้าใจและยอมรับอะไรง่ายขึ้น ซึ่งเมื่อมีโอกาสจึงลองให้โอกาสคนอื่นเข้ามานั่นเอง และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เจ้าตัวได้ออกมาเปิดใจค่ะ